ดูดวงชาวราศีเมถุน งูจ้องจะมากินเงิน ปิดประตูให้หมด สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน นะครับผมตกตำแหน่งอะไร ตกตำแหน่งสับสนงงงวย2เหรียญอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะรู้สึกสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาจะเอายังไงกันแน่ จะเข้ามาจ้องเล่นงานหรือจะทำอะไรมาดีหรือมาร้าย บอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับผม มาตกตำแหน่งเอมเมอรัลด์ความเร่าร้อน ความเร่าร้อนจะมาดีหรือมาร้ายต้องดูให้ดีเพราะว่าต้องเป็นสังเกตด้วยตัวท่านเอง จะมาดีหรือมาร้ายให้ปิดประตูไว้ให้หมด นะครับผมปิดประตูดวงชะตาของท่านอย่าให้ใครมายุ่งนะครับทำแต่คุณงามความดีทำแต่สิ่งที่ดีฟ้าผ่าลงมาเปี้ยง เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น แปลว่าอะไรแปลว่าท่านต้องรีบปราบศัตรูหมู่มารเปี้ยงนี่ในที่นี้คือการทะเลาะวิวาทพังพินาศ ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอัศวินขี่ม้าขาวถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าได้ปราบไปหมดไปสิ้นแล้วไงครับ ดวงชะตาตกตำแหน่งทุกขลาภนะครับปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงปิดวาจาให้เงียบเดี๋ยวดวงชะตาจะรวย แต่ปัญหาต่างๆมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาอยากหนีไปให้ไกล หนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้านะครับผมกำแพงเก่าๆบ้านเก่าๆทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้สึกความย่ำแย่ข้าพเจ้าขอหนี นะครับผมดวงชะตาของท่าน จะตกตำแหน่งนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคลที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีดสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาเขาเรียกว่าจับด้านไหนก็เจ็บปวดรวดร้าว ครับผมจะถอยหลังก็เจ็บจะเดินหน้าก็เจ็บเพราะฉะนั้นท่านจะเลือกอะไรครับท่านต้องเลือกเดินหน้า ชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตามุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดให้ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้า เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกย่ำแย่รู้สึกอึดอัดอัศวินขี่ม้า ถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองงูจะจ้องมากินเงินท่านเพราะฉะนั้นเก็บเงินใส่หีบให้เรียบร้อย นะครับใส่ตู้เซฟเก็บไว้ให้เรียบร้อยห่อผ้าให้เรียบร้อย เอาอัศวินถือถ้วยทองมาแปลว่าจะมีโอกาสทองเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าต้องมีสัญญาณการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา ทำให้ท่านรู้สึกว่าหนี้สินต่างๆจะต้องรีบเคลียร์ แล้วถามว่าท่านจะรีบเคลียร์ได้ไหมดวงชะตาตกตำแหน่งเคลียร์หนี้เคลียร์สิน จะปราบศัตรูหมู่มารและเคลียร์หนี้สินหมด จะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ท่านจะได้ริเริ่มต้นธุรกิจการงานใหม่และจะได้มีเงินมีทองสามารถปลดหนี้ปลดสิน จะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ตกตำแหน่งโชคลาภเป็นยังไงตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่ม จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองบังเกิด ครับผมคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษานะปู่พญาครุฑลงมาเหยียบพระสุธาเท้าหนึ่งข้างจุ่มลงไปในน้ำแล้ว อีกข้างหนึ่งเหยียบบนแผ่นดิน งูรัดที่แขนสองข้าง บ่งบอกถึงว่าโชคชะตาของท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่ นะผมจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี พระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด จะมีการเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเดอะซันมันเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์ แสงสว่างบนจันทราบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวปักธงร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะรวยรวยรวยต่อจากนี้ไป ดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินขี่ม้าถือเหรียญ นำพาซึ่งโชคลาภ จะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ครับผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ครับหนึ่งถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตาได้มีโอกาสทองรับทรัพย์รวยโชค ครับผมราชสีห์มานอนซบตักทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่น ครับผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับท่านจะได้รับข่าวดี นะครับผมท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเจอคนใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายชิงไหวชิงพริบเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อใครง่ายๆอย่าเซ็นสัญญาอย่าเซ็นค้ำให้กับใคร การที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านั้นจะมาส่งผลหนุนนำให้ท่านสามารถยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จิตใจที่แช่มชื่นเพื่อนเก่าจะเข้ามาสนับสนุนในช่วงชะตาเพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าในสมัยเด็กนะครับเพื่อนเก่าที่จะสามารถเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษา เพื่อนเก่าที่เข้ามาทำตามแบบแผนตุลาการ นะครับมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ท่านควรที่ต้องตรงไปตรงมากฎโลกมนุษย์มีกฎโลกสวรรค์มีกฎโลกวิญญาณมีเพราะฉะนั้น จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีและชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ท่านจะได้มีความสุขสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งครอบครัว จะมีความมุ่งมั่นตั้งมั่นและได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ นะผมอาชีพตำรวจทหารนะครับ พ่อค้าแม่ค้านักแสดงนักร้อง เข้ามาในโชคชะตาเยอะแยะมากมายแปลว่ามีเป็นเพื่อนเป็นคนมีเพื่อนเยอะ ครับผมมีดดาบปักตรงกลางใจมีเรื่องเจ็บปวดบ้างเป็นเรื่องปกติรักสามเศร้าเป็นเรื่องปกติของชาวราศีเมถุนเพราะฉะนั้นมองข้ามไป ใครไม่อยากอยู่กับเราก็ไม่ต้องอยู่ใครอยากอยู่อยู่ด้วยก็ดีแล้ว นะครับผมเราเป็นผู้ให้ นะครับผมโชคชะตาตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาเพราะฉะนั้นท่านจะทำอะไรก็เหนือกว่าคนอื่นเขา เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตรับทรัพย์สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนขอทำนายว่าชาวราศีเมถุน งูจ้องมากินเงินปิดประตูให้หมดเดี๋ยวรวยเองรับทรัพย์รวยโชคเมื่อถึงเวลา ครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ติปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านสวัสดีครับ